ถุงหนักของเรา
แต่เชื่อไหม
ครับ
เอาสุกหรือไม่สุก
เรียกพี่หรือเรียกอะไรนะเมื่อกี้เขาเรียกพี่หรือเรียกอะไรนะ
เอาสุกเอาสุก เรียกพ่อวิน
อ๋อ นึกว่าเรียกพี่วิน
วางมด
นี่ ไม่ใช่ธรรมดาเลยเนี่ย ร้ายกาจ นี่ พี่วินเป็นพ่อลูกอ่อน
พี่วิน
พ่อลูกอ่อน
พ่อลูกอ่อน
เนื่องจากเมีย
ติดภารกิจเลี้ยงลูกเล็กอีกคนหนึ่ง
2 เดือน
2 เดือน
มาไม่ปกติมาด้วยกันตลอดนะ
นั่นคือแผนการของมัน
ปกติมาด้วยกัน
ครับ
มันอยากจะมาคนเดียว
ผมไอ้เนี่ยมันมีอันนี้อย่าง ความแตกต่างของเชียงใหม่กับภูไอ้แก่งหินเพลิง ที่นู่นน่ะ11 องศา
อืม
ผมก็ถามพวกคนที่ไปที่นู่นว่าทำไมไม่มียุงกับมีมด
พอแล้วมั้ง
เขาบอกว่าอากาศมันต่ำมันหนาวตลอด
อากาศต่ำไม่มียุงจริงๆ
ผมได้ความรู้ใหม่แต่ที่นี่มันมีมดแก่งหินเพลิงปราจีนเขา มีมด สงสัยมันไม่ลงมาแล้วมั้ง
ทอดอีกเปล่า ทอดอีกไหม
พอน้อย
สงสัยไอ้
เอาเปล่าพี่
มีคนไม่ลงมาแล้ว
ขอสักชุดได้ไหม
ได้พี่
ยังไม่ลงเหรอพี่
ไข่มีอีก
ยังครับ
อ๋อเขาบอกมันเนี้ยถ้ามันไปแล้วมันอยู่ยาวเลย
มันดับไปแล้วดิ ใช่ไหมมันดับไปแล้วใช่ไหม
นี่ดับ
ดีอยู่เปล่า ไม่ต้องเปิดแรงค่อยๆ
เนี่ย กรีไว้ไง
จะได้สวยๆ
ใส่น้ำมันหน่อยดิ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่แล้วรสชาติดีจริงๆ
นั่นเป็นไง
เชื่อผมดิโซดาหนึ่งเบียร์หนึ่ง
เอาพี่